ร้อยยังรักถึงยังรอ
ในมัด ในมัดเดี๋ยวก่อน ในมัด เลือด ที่จะทำอะไรแก แล้วใครฆ่าเปลื้อง
กูฆ่ามันเอง
นี่แกฆ่าเปลื้อง แกฆ่าทำไมอ่ะ แกฆ่าเปลื้องทำไม แกบ้าไปแล้วเหรอในมัดแกบ้าไปแล้วเหรอ เอาพี่ปริญญา ทำแบบนี้ทำไมอ่ะ
พวกมึงจะเป็นรายต่อไป
ในมัด แกทำอะไรอ่ะ
อีกไม่นาน จะต้องถึงตาพวกมึง
ในมัด มัด ในมัด ในมัด
นี่มัด
อีกไม่นาน ก็จะถึงตาพวกมึง
นี่มาอะไรอ่ะ ทำไมนี่มันต้องฆ่าตัวตายด้วย
ยังไม่มีวี่แววคุณปริญญาเลยนะครับ
อะไรกันนักหนาเนี่ย
พี่ปริญญาก็ออกไปตั้งนานแล้วอะไม่รู้ป่านนี้เจออัพเรื่องหรือยัง
ใจเย็นๆก่อนนะคะ อัพเรื่องจะต้องไม่เป็นอะไรค่ะ
ใช่ค่ะ นายเปื้องเป็นคนดีนะคะคงจะต้องไม่เป็นอะไรบุญจะต้องรักษานายเปื้องค่ะใจเย็นๆนะคะคุณขา
ค่ะป้า
โอ้ป้า
เออมาแล้วมาแล้วครับคุณปริญญามาแล้ว
ไหนไหน
ครับ
พี่ปริญญา
ยายปัด
เป็นไงคะ เจออัพเรื่องหรือเปล่าอัพเรื่องเป็นไงบ้างคะ
ยายปัด อับเรื่องตายแล้ว
ไม่จริง ไม่จริงอาเปลื้องต้องไม่ตาย
เข้มแข็งไว้นะครับคุณปัด
ใจเย็นๆนะคะ
ไม่ ไม่จริง
แล้ว แล้วแล้วเขาเป็นอะไรตายคะ
ถูกฆ่าตาย ที่พบศพท่านที่ป่าข้างทาง รวมทั้ง ในมัดด้วย
ไอ้มัดไอ้มัดตายตายด้วย
อย่ามาหลอก
โอ้ยตายแล้วนี่แจ่มตาย
เราอะ
นายเปลือกตายไอ้มัดตายตายกันไปทีละคนละคนละคนข่าวหน้านะคงถึงตาเองแล้ว
ป้าอย่ามาแช่งฉันสิ
สวัสดีแช่ง
จะตายนะตายด้วยกันหมดทุกคนนี่แหละ
นี่มันจะอยู่แกจะตายคนแรกบ้า
นี่
ฉันจะอยู่ถึงเก้าอยู่ถึงเก้า
ทุกคน ไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะจากนี้ไป จะไม่มีการตายเกิดขึ้นที่นี่อีก เพราะว่าผม รู้ตัวไอ้ฆาตกรมันแล้ว
ร่วงไปทีละลายละลาย อีกหน่อยต้องหมดโรงแรมแน่เลยครับเนี่ย ฆาตกรก็จับได้แล้วทำไมยังมีคนตายอีกครับ
มีเหตุผลข้อเดียวเท่านั้นละหมู
อะไรครับสารวัตร
เราจับคนร้ายผิดตัว ฆาตกรตัวจริงมันยังอยู่ มันหลอกปั่นหัวเราซะนานเลย ป่านนี้มันคงหัวเราะเยาะเราอยู่
ห้องนี้แหละครับสารวัตรที่ในเปื้องพยายามจะทำร้ายคุณมยุรีครับ
อืม เดี๋ยวหมู
<laughs> อะไรครับตกใจ
โอ้โห รอยครูดพวกนี้ เหมือนเจอในที่เกิดเหตุทุกครั้งเลยนะ
นี่ สารวัตรกำลังจะบอกว่านี่มันเป็นรอยเท้าของคนขาเสียใช่ไหมครับเนี่ย โอ้โห
ฝีมือฆาตกรขาเสียอีกแล้วเหรอเนี่ย ยุรีลิสา ไปเก็บของ เดี๋ยวพี่พากลับบ้าน
ลิสาไม่ไปอะค่ะลิสาจะอยู่ช่วยงานศพ
ลิสาไม่ไปไม่ได้ต้องกลับบ้านไปกับพี่เดี๋ยวนี้
ก็ลิสาบอกแล้วไงคะว่าอย่ามายุ่งกับลิสา เข้าใจไหมคะ
ลิสา หยุดเดี๋ยวนี้นะ ลิสาพี่ไม่ยุ่งไม่ได้นะฆาตกรมาอยู่ในโรงแรมนี้
ขอโทษนะครับ สารวัตร เมื่อกี้ว่าไงนะครับ
ผมคิดว่าฆาตกรไม่ใช่ในปั้น แต่เป็นใครสักคนที่ยังแฝงตัวอยู่ในนี้
สารวัตร ผมว่าคุณกลับไปหาหลักฐานให้แน่นหนากว่านี้ แล้วค่อยมาว่ากันดีกว่า กล่าวหาลอยๆแบบนี้ โรงแรมผมเสียหายนะครับ
ได้ครับ แล้วผมจะหาหลักฐานที่แน่นหนา มัดตัวคนร้ายให้ดิ้นไม่หลุดเลย แล้วเจอกันครับ ไม้มู
ครับ
พี่ปริญญาครับ ทำไมพี่ไม่บอกตำรวจเรื่องผีหลวงนฤบาล
ต่อให้พูดไป แล้วใครจะเชื่อ
แต่พี่ชัยคะ บางทีตำรวจเขาอาจจะเชื่อเรื่องแบบนี้ก็ได้นะคะ
ตำรวจที่ไหนจะเชื่อเรื่องผีล่ะ ต่อให้เขาเชื่อ เขาก็หาหลักฐานและปิดคดีไม่ได้
แล้วเราจะทำยังไงครับ จะปล่อยให้สารวัตรจับคนผิดอีกเหรอครับ มีหวังอ่ะ ได้ติดคุกแทนผีกันหมดแน่
ฉันจะพิสูจน์ เรื่องผีหลวงนฤบาล
เพราะยังรักถึงยังรอ เพราะยังเจ็บถึงยังรอ